When you study reading comprehension, it is important that you have to remember English vocabularies as much as you can. That is why please take this recycling paper and copy English vocabularies. เอากระดาษไปลอกนะครับคำศัพท์มา
ครูนี่ต้องอ่านไหม
นะ ไปลอกเอากระดาษรีไซเคิลไปลอกคำศัพท์ภาษาอังกฤษมา
อันนี้ยับไม่เอาติว
ไม่ต้องเรื่องมากยับไม่ยับก็เอาไปก่อน
ทีเคออดไป
ย่อคนเลยค่ะครู
ออดแอดออดแอดออดแอด ทีเค
ครูเรียกชื่อใครคนนั้นออกมาอ่านนนท์มาก่อน
อะไรอ่ะ
เร็วๆคนอื่นลอกเฉพาะอังกฤษลอกเฉพาะภาษาอังกฤษ
รีไซเคิล paper
Tommy ดังอ่านดังๆ Tommy Tommy This is Tommy นี่คือ Tommy He is my best friend เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน He loves playing badminton เขารักการเล่นแบดมินตัน He is a good badminton player. เขาเป็นนักเล่นแบดที่เก่ง He plays badminton
วาย
with me every day after school. หลังเลิกเรียน เขาเล่นแบดมินตันกับฉัน ทุกๆวัน Playing badminton is one of his favorite hobbies. การเล่นแบดมินตันเป็นหนึ่งในงานอดิเรกที่เขาชื่นชอบ It is a very good exercise.
กังหันลม
มันเป็นการออกกำลังกายที่ดี Tommy This is Tommy. He is my best friend. He loves playing badminton. He is a good badminton player. He plays badminton with me every day after school. Playing badminton is one of his favorite hobbies. It is a very good exercise. ไปลอกคำศัพท์ภาษาอังกฤษมา คนต่อมาทีเค อย่าใครบอกให้นั่งใกล้กันออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่ให้นั่งใกล้กัน เป็นคู่เกย์กันละไง
อ้าวมีเกย์อยู่ในห้องเราด้วย
ไปลอกคำศัพท์ภาษาอังกฤษมา มานี่เร็วๆทีเค Tommy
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 This is Tommy
This is Tommy
นี่คือทอมมี่
นี่คือทอมมี่
He is
He is
my best friend
my best friend
เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
He loves
He loves
playing badminton
playing badminton
เขารัก
เขารัก
การเล่นแบดมินตัน
การเล่นแบดมินตัน
He is
He
a good
is a good
badminton player
badminton player
เขาเป็นนักเล่นแบดที่ดี
เขาเป็นนักเล่นแบดที่ดี
He plays
He play
badminton with me
badminton with me
every day after school
every day after school.
เขาเล่น
เขาเล่น
แบดมินตันกับฉัน
แบดมินตันกับฉัน
ทุกๆวัน
ทุกๆวัน
หลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียน
Playing badminton
Playing badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
favorite hobby.
การเล่นแบดมินตัน
การเล่นแบดมินตัน
เป็นหนึ่งในงาน
เป็นหนึ่งในงาน
อดิเรกที่เขาชื่นชอบ
อดิเรกที่เขาชื่นชอบ
It is
It is
a very
a very
good exercise.
good exercise.
มันเป็น
มันเป็น
การออกกำลังกายที่ด
การออกกำลังกายที่ดี
ี Tommy
Tommy
This is
This is
Tommy.
Tommy.
He is
He is
my best friend.
my best friend.
He loves
He loves
playing
playing
badminton.
badminton.
เอ้ยยอมหาเหม่อทำไม ลอกเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวโดนนะ He is
He is
a good
a good
badminton player.
badminton player.
He plays
He play
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
after school.
Playing
Playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
favorite hobby.
It is
It is
a very
a very
good exercise.
good exercise.
อ่ะไปลอกคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาต่อมาหนึ่ง
เลีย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 โอ้อาจจะแปลงร่างเป็นหมาป่าได้
ไปคือคุณพ่อ
Tommy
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 This is Tommy.
This is Tommy.
นี่คือทอมมี่
นี่คือทอมมี่
He is
He is
my best friend.
my best friend.
เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
He loves
He loves
playing badminton.
playing badminton.
เขารัก
เขารัก
การเล่นแบดมินตัน
การเล่นแบดมินตัน
He is
He
a good
is a good
badminton player.
badminton player.
เขาเป็น
เขาเป็น
นักเล่นแบดที่เก่ง เขาเป็นนักเล่นแบดที่ดี
นักเล่นแบดที่ดี
He
He
plays badminton
play badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
after school.
เขาเล่น
เขาเล่น
แบดมินตันกับฉัน
แบดมินตันกับฉัน
ทุกวัน
ทุกวัน
หลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียน
Playing
Playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
favorite hobby.
การเล่นแบดมินตัน
การเล่นแบดมินตัน
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
ในงานอดิเรก
ในงานอดิเรก
ที่เขาชื่นชอบ
เขาชื่น ชอบ
It is very good exercise.
It is very good exercise.
มันเป็นการออกกำลังกายที่ดี
เป็นการออกกำ
ลอกคำศัพท์เสร็จยัง ไปลอกซ้ำไปต่อไปยองฮา
เสร็จแล้วครับ เลิกคำศัพท์ภาษาอังกฤษเสร็จแล้วครับ
ลอกซ้ำมาอีกจบหนึ่งแล้ว ต่อมายองฮา ลอกเสร็จเราก็ซ้ำเร็วๆ ทีเค จนกว่าจะจำได้หมด เพราะเดี๋ยวต้องสอบอ่านด้วย สอบสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษด้วย Tommy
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 This is Tommy
This is Tommy.
นี่คือ Tommy เอ้ยหนึ่งไม่ได้อ่านภาษาอังกฤษนี่แปลอย่างเดียวนี่ เดี๋ยวหนึ่งมาอ่านภาษาอังกฤษก่อน เดี๋ยวยองฮายืนอยู่ตรงนี้แหละใจเย็นๆ หนึ่งมาเร็วๆ Tommy
Tommy
This is
This is
Tommy
Tommy.
He is
He is
my best friend.
My best friend.
He loves playing
He loves playing
badminton. He is
badminton. He is
a good
a good
badminton player.
badminton player.
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
after school.
Playing
Playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite
favorite
hobbies.
hobby.
It is
Is
a very
a very
good exercise.
good exercise.
ไปลอกมาคำศัพท์ ยองฮาดูทอมมี่
Tommy.
This is
This is
Tommy
Tommy.
นี่คือทอมมี่
นี่คือทอมมี่
He is
He is
my best friend.
my best friend.
เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
He loves
He loves
playing
playing
badminton รอก่อนเขารักการเล่นแบดมินตัน
badminton. เขารักการเล่นแบดมินตัน
He is
He is
a good
a good
badminton player.
badminton player.
เขาเป็นนักเล่นแบดที่ดี
เขาเป็นนักเล่นแบดที่ดี
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
after school.
เขาเล่น
เขาเล่น
แบดมินตัน
แบดมินตัน
กับฉัน
กับฉัน
ทุกวัน
ทุกวัน
หลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียน
Playing
Playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
favorite hobby.
การเล่น
การเล่น
แบดมินตัน
แบดมินตัน
เป็นหนึ่งใน
เป็นหนึ่งใน
งานอดิเรก
งานอดิเรก
ที่เขาชื่นชอบ
ที่เขาชื่นชอบ
It is
It is
a very
a very
good exercise.
good exercise.
มันเป็น
มันเป็น
การออกกำลังกายที่ดี
การออกกำลังกายที่ดี
มาก
มาก
Tommy
Tommy.
This is Tommy.
This is Tommy.
He is
He is
my best friend.
my best friend.
He loves
He loves
playing badminton.
playing badminton.
He is
He is
a good
a good
badminton player.
badminton
He plays badminton with me every day after school. Playing badminton is one of his favorite hobbies. It is a very good exercise. ไปลอกคำศัพท์มาอ่าน นรัตมาเอาใบอ่านมาเร็วๆใบอ่าน Tommy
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 This is Tommy.
This is Tommy.
นี่คือทอมมี่
นี่คือทอม มี่
He is my best friend.
He is my best friend.
เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน
He loves
He loves
playing badminton.
playing badminton.
เขารัก
เขารัก
การเล่นแบดมินตัน
เล่นการเล่นแบดมินตัน
He is
He is
a good
a good
badminton player.
badminton player.
เขาเป็น
เขาเป็น
นักเล่นแบดที่ดี
นักเล่นแบดที่ดี
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
after school.
เขาเล่น
เขาเล่น
แบดมินตัน
แบดมินตัน
กับฉัน
กับฉัน
ทุกวัน
ทุกวัน
หลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียน
Playing badminton
Playing badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
favorite hobby.
การเล่นแบดมินตัน
การเล่นแบดมินตัน
เป็นหนึ่งในงานอดิเรก
เป็นหนึ่งในงานอดิเรก
ของเขา
ของเขา
ที่ชื่นชอบ
ที่ชื่นชอบ
It is
It is
a very good exercise.
a very good exercise.
มันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก
เป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก
Tommy
Tommy
This is Tommy.
Tommy
He is
He is
my best friend.
my best friend.
He loves
He loves
playing
playing
badminton.
badminton.
He is
He is
a good
a good
badminton player.
badminton player.
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
after school.
Playing
He playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
favorite hobby.
It is
It is
a very
a very
good exercise.
good exercise.
ไปนั่งรอก่อนไปต่อมามีนโลกมีน
สีแก้วผู้เล่น
Tommy Tommy This is Tommy. นี่คือทอมมี่ He is my best friend. เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน He loves playing badminton. เขารักการเล่นแบดมินตัน He is a good badminton player. เขาเป็นนักเล่นแบดที่ดีคนที่ดี เขาเป็นนักเล่นแบดที่ดี
เป็นนักเล่นแบดที่ดี
He plays
He play
badminton
badminton
with me
me
every day
every day
after school.
after school.
เขาเล่น
เขาเล่น
แบดมินตัน
แบดมินตัน
กับฉัน
กับฉัน
ทุกวัน
ทุกวัน
หลังเลิกเรียน
หลังเลิกเรียน
Playing
Playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
favorite hobby.
การเล่นแบดมินตัน
การเล่นแบดมินตัน
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่ง
ในงานอดิเรก
ในงานอดิเรก
ที่เขาชื่นชอบ
ที่เขาชื่นชอบ
It is
It is
a very good
a very good
exercise.
exercise.
มันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก
มันเป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก
Tommy.
Tommy.
This is Tommy.
This is Tommy.
He is
He is
เรียบร้อย
my best friend.
my best friend.
He loves
He loves
playing
playing
badminton.
badminton.
He is
หนึ่ง
a good
He is a good
badminton player.
badminton player.
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
after school.
Playing
Playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
favorite hobby.
It is
It is
a very
a very
strong
strong.
it is
It is
a very
a very
good exercise.
good exercise.
Okay, everyone sit down, please. Everybody sit down, please.
อย่าทำไม
I would like to read together with you. Sit down, please. I said sit down. Move your seats. Move your seat, please. Oh my goodness. Hey, move your seat and sit down.
ติดดาวลี
Okay, please see the story of Tommy. ดูเรื่องราวของทอมมี่กัน Please look at this page. Look at this page, please. เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะโดนฟาดให้หนึ่ง ดูอันนี้ ทุกคนดูนี้ Tommy.
Tommy.
This is
This is
Tommy.
Tommy.
He is
He is
my best friend.
My best friend.
He loves
He loves
playing
playing
badminton.
badminton.
He is
He is
a good
a good
badminton player.
badminton player.
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day.
every day.
เดี๋ยวยองทาเหม่อเดี๋ยวจะโดนนะ เอาใหม่หมดเลย ถ้าเกิดมีใครเหม่อเจออ่านไอ้นั่นอนทำไอ้นั่นอานทำอะไร อยากจะเป็นตุ๊ดมากใช่ไหม เอาไปหนีบทำตุ้มหูอ่ะ
ไม่ได้ทำแค่ทำให้มันทรมาน
คืออยากเป็นราชินีตุ๊ดใช่ไหม เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปลงเพจสุจินดา
No.
เอาเปล่า เอาไปเก็บ ผีบ้าผีบออะไร ตั้งใจเรียน บอกให้ไม้อยู่ไหนฟาดสักที บอกให้เก็บไม่เก็บใช่ไหม จะเก็บไม่เก็บ มานี่ อยู่ดีๆก็เอาไปทำเป็นตุ้มหูไหวไหมเนี่ย ไปบอกคุณพ่อเลยบอกให้เปลี่ยนชื่อจากเด็กชายเป็นเด็กหญิงเลย
เด็กหญิงนะรันเด็กหญิง
อ้าวดู ทุกคนดูตาม ถ้าเกิดครูเหลือบไปแล้วเห็นใครไม่ดูตามเนี่ยครูจะให้ยืนเรียน เอาดู Tommy
Tommy.
This is Tommy.
This is Tommy.
He is
He is
my best friend.
My best friend.
He loves
He loves
playing badminton.
Playing badminton.
He is
He is
a good
a good
badminton player.
Badminton player.
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
After school.
Playing badminton
Playing badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
Favorite hobby.
It is
It is
a very
a very
good exercise.
Exercise.
Tommy.
Tommy.
This is
This is
Tommy.
Tommy.
ยอมห้ามาเหรอ แน่ใจนะ Tommy.
Tommy.
This is
This is
Tommy.
Tommy.
He is
He is
my best
my best
friend.
friend.
He loves
He loves
playing
playing
badminton.
badminton.
He is
He
a good
a good
badminton
badminton
player.
player.
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
After school.
Playing
Playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
Favorite hobby.
It is
Is
a very
a very
good exercise.
Exercise.
Tommy.
Tommy.
This is
This is
Tommy.
Tommy.
He is
He is
my best friend.
My best friend.
He loves
He loves
playing
playing
badminton.
badminton.
He is
He is
a good
a good
badminton player.
Badminton player.
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
After school.
Playing
Playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
Favorite hobby.
It is
It is
a very
a very
good exercise.
Exercise.
Tommy.
Tommy.
This is
This is
Tommy.
Tommy.
He is
He is
my best
my best
friend.
friend.
He loves
He loves
playing
playing
badminton.
badminton.
He is
He is
good badminton
good badminton
player.
player.
He plays
He plays
badminton
badminton
with me
with me
every day
every day
after school.
After school.
Playing
Playing
badminton
badminton
is one
is one
of his
of his
favorite hobbies.
Favorite hobby.
It is
It is
a very
a very
good exercise.
Okay, I will call you one by one to read with me. So the first step, make sure that you can remember every English vocabulary exactly. Second, step two, make sure that you can read the passage, all the paragraph fluently. Thank you very much for your attention.